ปีนขึ้นไปซ่อมเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงแบบไม่ดับไฟบนความสูงเท่าตึก 20 ชั้น แล้วเขาทำได้ยังไง บอกเลยว่าเหตุผลน่าทึ่งยิ่งกว่า ซึ่งพี่ๆกลุ่มเนี้ยเขามีชื่อว่าทีม Hotline ที่ทำงานซ่อมแซมดูแลสายส่งไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีการซ่อมแบบทั้งดับและไม่ดับไฟขึ้นอยู่กับ scope งานของพี่ๆเขาวันนี้แอมจะมาเล่าแบบที่เขาไม่ดับไฟว่ามันปลอดภัยและน่าทึ่งขนาดไหนซึ่งสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ในร่างกายมนุษย์ที่ทำให้เรามีไฟฟ้าใช้กันอย่างไม่ขาดก็เลยต้องได้รับการดูแลบำรุงรักษาให้มีความมั่นคงและมีความพร้อมอยู่เสมอ และเหตุผลที่เขาต้องทำงานกันแบบไม่ตัดไฟ ก็เพราะต้องการให้เราทุกคนได้ใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาเนี่ยแหละ ซึ่งถ้ามันพังไปแค่หนึ่งจุดก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงได้แล้ว ถึงขนาดไฟดับได้ทั้งจังหวัดซึ่งกว่าพวกเขาจะปีนไปบำรุงเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงคือก็น่าหวาดเสียวมากแล้วเพราะต้องปีนขึ้นไปบนเสาที่มีความสูงเท่ากับตึก 20 ชั้นและยังต้องระวังกระแสไฟฟ้าแรงดัน 500 กิโลโวลต์ซึ่งเป็นแรงดันที่มากกว่ากระแสไฟฟ้าที่เราใช้ทั่วไปตามบ้านประมาณ 2,000 เท่า รู้ป่าวว่าก่อนที่พวกเขาต้องขึ้นไปด้านบนอ่ะเขาต้องผ่านอะไรบ้าง 1ก่อนเริ่มงานทุก